สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการดวงตาพยากรณ์ค่ะ ในวันพฤหัสแบบนี้นะคะ เราก็จะพบกับศาสตร์ของฮวงจุ้ยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยได้นำพลังงานที่มีอยู่จริงนะคะ ที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ มาแก้ไขปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่จะให้ชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยมีความสุขในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการของเราดวงตาพยากรณ์ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นะคะ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ ทางช่อง Onerescue ทีวีเตือนภัย ออกอากาศในระบบ C band นะคะ จานดำนั่นเองค่ะ หมายเลขช่องอยู่ที่ช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รายการของเรานะคะ ดวงตาพยากรณ์ก็จะต้องแน่นอนละค่ะว่าจะต้องมีสินแสผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของฮวงจุ้ยวันนี้นะคะ ขอต้อนรับเลยกันค่ะ อาจารย์สมพรบ้านฮวงจุ้ยนั่นเองคนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์สมพรมาพร้อมแล้วแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทางบ้านค่ะ สามารถนะคะที่จะโทรมาค่ะ ตรวจเช็คสภาพบ้าน ตรวจเช็คฮวงจุ้ยกับเราได้เลยสดๆแบบนี้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกเช่นเคยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า นั่นเองนะคะ รวมไปจนถึง เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะ พิมพ์ข้อความของคุณนะคะ ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ นะคะ ข้อความละ สาม บาทเท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะนะคะ นอกจากนี้นะขอย้ำนิดนึงด้วยสำหรับแฟนรายการของเรานะอาจารย์ว่าเราเนี่ยนอกจากจะมีในเรื่องของ
ครับผม
เอส เอ็ม เอส หรือว่าโทรศัพท์แล้วนะคะ เรายังคงมีอีกช่องทางค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ที่จะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้สะดวกในการติดต่อเราง่ายๆมากขึ้นนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมค่ะ search ไอ ดี ไลน์ ว่า Dragon Eye หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ search ปุ๊บเจอแล้วก็ add เพื่อนมาได้เลยนะคะ add friend มาได้เลยนะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยก็จะรับ friend เป็นเพื่อนกัน พอเป็นเพื่อนกันแล้วอย่างเงี้ยคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะอุ๊ยฉันอยากจะรู้จังเลยว่าบ้านฉันเนี่ยเป็นอย่างไรหันหน้าทางทิศนี้ถูกไหมอะไรต่างๆนะคะ
ครับผม
คุณผู้ชมก็จะได้ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้เราในไลน์ได้เลยนะคะ เราก็จะมีกลุ่มใช่ไหมอาจารย์เป็นกลุ่มซึ่งอาจารย์สมพรก็เป็นคนตอบเองด้วย
ใช่ครับ ครับ
ค่ะนะคะ ก็สามารถส่งมาได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ไอ ดี ไลน์ย้ำอีกทีนึงนะคะ Dragon Eye หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะใครที่พลาดไปไม่ได้ชม แล้วก็อยากจะชมเรารายการเราย้อนหลังนะคะ เราก็พยายามที่จะคอยอัปเดตใน YouTube ให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะคะก็ลองไปหา
ครับผม
search ดูใน YouTube นะคะ ที่เอ่อเขียนว่า Onerescue ที วี นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันดีคะอาจารย์คะ
ครับ วันนี้ผมเตรียมฮวงจุ้ยในลักษณะแบบหนึ่งคือเป็นรูปทรงรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ที่ ทุกคนน่าจะเห็น
ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมจั่วอย่างเงี้ยเหรออาจารย์
นะรูปทรง ทั้ง เอ่อ อาจจะเป็นทั้งตัวตึกขึ้นมาเลย
อ๋อค่ะ
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดเรา อ่า คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
แต่สามเหลี่ยมในบางรูปทรงสามเหลี่ยมบางทิศทาง มีผลกับตัว ธุรกิจ
ค่ะ
ตัวบ้านตัวคนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งวันนี้ผมอยากจะให้ท่านท่านผู้ชมได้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 รู้นะครับว่าเอ๊ะรูปทรงแบบนี้เวลาเราทำอะไรต่างๆเนี่ยต้องระวัง
อืม
แม้กระทั่งที่ดินนะครับที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยก็ไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอคะอาจารย์
นะครับสมมุติว่าเรามีที่ดินอยู่ประมาณสามสิบตารางวาแล้วบอกว่าสามสิบตารางวาของเราเป็นที่สามเหลี่ยมแบบชายธง
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นสามเหลี่ยมแบบจะหน้าจั่วอะไรต่างๆพวกเนี้ยที่แบบประเภทแบบนี้มันจะไม่มีคนอาศัย
ค่ะ
นะครับคือ
อืมแล้วมันเหมาะกับอะไรอาจารย์
จริงๆเนี่ยมันเหมาะกับการทำเป็นลักษณะคือคือคือถ้าเราไปทำไปปลูกในก่อสร้างในแบบนี้นะมันจะมีผล
อ๋อ
ในหลายๆเรื่อง หนึ่งถ้าจะเป็นร้านอาหาร
ค่ะ
ดี
อ๋อถ้าเป็นร้านอาหารโอเคได้
เออเพราะว่าเราทำร้านอาหารนะมันจะมีน้ำมาเป็นตัวตกแต่งแต่ถ้าเกิดกรณีถ้าเป็นอย่างเงี้ยวันนี้ผมมีภาพให้ผมชมภาพเลยนะครับถ้ามีภาพขึ้นมาให้ได้เลยนะฮะมันเป็นร้านร้านหนึ่งที่เราสมัยก่อนเนี่ยคงจะคนที่ทานกาแฟทั้งหมดเนี่ยต้องเห็นต้องรู้จักื
ค่ะ อ ม
นะครับเอ่อนะครับ
เอาอย่างนี้เกดนึกถึงอินเดียแดงด้วยนะอาจารย์
ใช่
เออเนาะแล้วก็เพลิงอินเดียแดงรวมไปจนถึงกาแฟยี่เอ่อเจ้าหนึ่งอะละกันเราพูดอย่างนี้
นะครับ นะครับคือคือจริงๆล่ะเอ่ยได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเออเราเอ่ยได้เพราะเราก็เคยเราก็เป็นคนทานของเขา
เออได้ใช่ไหมอาจารย์ อ่าเราก็ไปซื้ออุดหนุนของเขานะ
เพียงแต่ว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันขาดหายไปเนี่ยมันเพราะอะไรเราไม่ได้คอมเพลนเขาในทางที่ไม่ดีแต่การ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 ดีไซน์ในรูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยที่ตั้งขึ้นไปเนี่ยเขาบอกเป็นธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วธาตุไฟของเขาเนี่ยดีทรงถ้าตั้งตั้งตรงๆขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแต่มีการรูปทรงที่ค่อนข้างเอียงไปทางด้านซ้ายเอียงไปทางด้านขวา
อ๋อเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง
อันเนี้ย เขาบอกว่าเขาเรียกความสมดุลของมันไม่ดี
อ๋อ
นะครับดังนั้นผมไม่ได้หมายความว่าสามเหลี่ยมแบบนี้ไม่ดีอย่างเดียวผมก็จะบอกว่าสามเหลี่ยมอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่สามเหลี่ยมแบบนี้หมายถึงว่าการทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ
การให้เกี่ยวกับเรื่องของคนที่อยู่อาศัยแบบนี้จะรู้สึกหนึ่งความร้อนเกิดขึ้นในใจ
อ๋อ
สองการทำอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันรู้สึกว่าทำสักระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็หมดไป
อ๋อค่ะ
มันเก็บเงินไม่อยู่ มันเผาผลาญเรื่องเงินเผาผลาญอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าเราคุยให้ชัดเจนในทางฮวงจุ้ยก็บอกว่าเงินเนี่ยหมายถึงทอง
โอ้เหรอ ค่ะ
นะหมายถึงทิศตะวันตกหมายอะไรต่างๆทิศอื่นก็เป็นธาตุเงินก็มีนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนบอกเฮ้ยทิศตะวันตกนะครับแต่นี้เรากำลังบอกว่าธาตุห้าธาตุของคนจีนเนี่ย
ค่ะ
ทองน้ำไม้ไฟดินเนี่ยนะมันมีผลต่างๆกัน
อืม
ส่งเสริมไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะธุรกิจประเภทร้านกาแฟที่เมื่อกี้เรายกตัวอย่างในภาพนี้นะครับมันเป็นรูปทรงอย่างสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมของเขาเนี่ยที่ที่ปัจจุบันเนี่ยชื่อเสียงของเขาเนี่ย อาจจะติดตลาดน้อยลงเรื่อยๆสาเหตุมาจากรูปทรงที่เขาเป็นการแบบเอียงๆอาจจะเป็น modern
ค่ะ
นะครับอะไรที่เป็น modern เนี่ยนะฮะเราต้องระวังเพราะว่ามันหมายความว่าถ้าเวลาคุณเทไปด้านใดด้านหนึ่งมันคุณจะล้ม
อื
แต่มันไม่ใช่วันเดียวปุ๊บแล้วคุณล้มเลยเป็นไปไม่ได้
ม ค่ะ ค่ะ
มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำนะครับดังนั้นร้านประเภทแบบนี้เวลาเราไปเลือกซื้อ
ค่ะ
เลือกหาเข้าไปใช้เข้าไปตกแต่งเราต้องมาระมัดระวังถามว่าทำเสื้อผ้าได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ไหมอาจารย์
ได้
ไฟไม่ไหม้เหรออาจารย์ <laughs> ไม่ร้อนรุ่มนะโอเค
ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราต้องการลูกค้าที่เข้ามาแล้ว เขาเรียกเขาเรียกว่าเยี่ยมชมเรา
อ่า
ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็ได้วัด
อ๋อทำวัด
อ่า อ่าวัดเป็นโบสถ์เห็นไหมฮะโบสถ์จะ
ค่ะสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมลงมาเลย
ค่ะ
นะครับเชิญครับ
ค่ะอ่ะตอนนี้มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านมานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณอะไรคะ
อาชาค่ะ
คุณอะไรนะ
อาชาค่ะ
อาชาเหรอคะอุ้ยชื่อแปลกมากเลยค่ะโทรจากจังหวัดอะไรคะ
ค่ะ ราชบุรีค่ะ
ค่ะคุณอาชาวันนี้ปรึกษาฮวงจุ้ยนะคะ
ค่ะ
คุณอาชาบ้านเป็นบ้านลักษณะไหนคะบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์
บ้านเดียวชั้นเดียวบ้านปูนนะคะ
บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหันหน้าทางทิศไหนคะ
ทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกค่ะโอ
อ่า
ครับ
เค
ไม่ตกเฉียงเฉียงหน่อยอะนะคะ
ทิศตะวันตกค่ะโอเคเอ่อวันนี้คุณอาชามีเรื่องอะไรอยากจะปรึกษาให้เราช่วยดีคะ
ครับ
อยากจะปรึกษาเรื่องอ่าไอเนี้ยค่ะเอ่อธุรกิจที่ทำอยู่เป็นนายหน้าที่ดินกินค่าคอมมิชชั่น
ค่ะ
ว่าจะมีความสำเร็จบ้างไหม
อ๋อ
จะจบบ้างไหม
อ๋อ
การงานอะไรเงี้ย
ค่ะ
คืออย่างนี้นะครับผมต้องแบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ คือยังไงดีอาจารย์
นะครับอย่างแรกคือบ้านเราที่หันหน้าทางทิศตะวันตกจะเฉียงจะอะไรต่างๆเนี่ยผมบอกได้เลยทิศทางตอนนี้นะฮะของทิศของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีการส่งเสริมพลังงานที่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าการจัดของคุณเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะจัดแบบไหน วันนี้ถ้าเกิดชื่อคุณอา
คุณอาชาค่ะ
อาชานะครับถ้าคุณอาชาเนี่ยนะครับฟังรายการเราแล้วฟังแล้วยังยังติดขัดนิดๆหน่อยๆนะครับ
อ่า
ค่ะ
นะผมผมให้รายละเอียดข้อมูลไม่เพียงพอไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณอาชาไปถ่ายรูปด้านหน้าภายในบ้านแล้วส่งมาที่ไลน์
ค่ะ
คุณอาชาเล่นแอปพลิเคชันไลน์หรือเปล่าคะ
นะครับ
เล่นไลน์ไม่เป็นค่ะ
แล้วมีแบบเออมีลูกมีหลานอะไรที่เล่นเป็นไหมคะ
อ่ะ
เป็นค่ะ
อ่านะให้ให้ลูกหลานก็ได้นะ
นะ คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้การที่คุณจะเป็นไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนายหน้านะครับอะไรต่างๆกินค่าคอมมิชชั่นในช่วงนี้ต้อง
ค่ะ
อืม
บอกอย่างนี้ก่อนว่าช่วงนี้ค่อนข้างยาก
ค่ะ
ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าที่ดินตอนนี้ยังไม่บูม
อ๋อ
นะครับก็คือจะบูมก็คือหลังจากเดือนเจ็ดไปแล้ว
อ๋อแต่บูมใช่ไหมอาจารย์
นะครับอันนี้หมายถึงว่าผมดูจากส่วนองค์ประกอบของหลายๆอย่าง
ค่ะ
สภาพชัยภูมิสภาพอะไรของเมือง
ค่ะ ค่ะ
สภาพอะไรของประเทศไทยที่ผมเคยอธิบายไว้ให้ฟัง
ค่ะ
อือฮึ
นะครับนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือว่าเราตอนนี้เรามาคุยกับบ้านของเราบ้านของเราตอนนี้มีพลังงานเรื่องการเงินเขาบอกว่าก็ต้องดูต่อไปว่าทิศตะวันตกของเราเนี่ยหน้าบ้านเราเนี่ยเราเปิดประตูรับเนี่ยทางด้านซ้ายหรือด้านขวา
เปิดประตูใช่ไหมคะ
หันหน้าออกจากบ้านนะคะ
หันหน้าออกจากบ้านประตูทิศตะวันตกอยู่ซ้ายค่ะ
ค่ะ ประตูประตูบ้านอยู่ทางไหนคะทางซ้าย
ค่ะ
เป็นบ้านเดี่ยวนะครับแล้วเปิดประตูทางด้านซ้ายนะครับ
อ่ะประตู
ค่ะ
แล้วโอเคอย่างนั้นแสดงว่าด้านซ้ายนี่ตอนนี้คุณผู้ชายก็ยังทำงานอยู่ดีครับ
ค่ะ
นะฮะก็ตอนนี้เราเราต้องถ้าถามผมนะฮะการการงานของเราของผู้ชายตอนนี้ค่อนข้างดี
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการการฟุกการต่างๆที่เป็นในหน้าในการเอ่อเขาเรียกอะไรซื้อมาขายไปหรือเป็นการขายที่ดินที่เป็นในหน้าขายฝากอะไรต่างๆในช่วงนี้นะคุณจะเริ่มดีขึ้นต้องประมาณเอ่อเดี๋ยวนะทิศทางแบบนี้ก็คือต้องประมาณเมษาไปแล้ว
ขายฝาก ทำขายฝาก อ๋อ
นะครับแล้วเป็นไปได้ต้องวางน้ำไว้ทางด้านซ้ายมือด้วยนะ
อืม
น้ำซ้ายมือคือ
ใช่ของหน้าบ้านทิศตะวันตกอ่ะ
อาจจะเป็นน้ำพุน้ำน้ำหมุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ซ้ายมือซ้ายมือของออกจากประตูซ้ายมือมีอ่าง
อาจารย์
ใช่
น้ำอยู่หน้าบ้านค่ะ
อ๋อมีแล้วใช่ไหมคะ
เอ่ออย่างนั้นพยายามทำให้มันเกิดการเคลื่อนไหวทำให้มันเกิดความสะอาดเพราะตรงนั้นเป็นตำแหน่งเรื่องเงินของบ้านหลังนี้
ค่ะ โอเคเพิ่งจะล้างวันนี้เองค่ะอาจารย์เพิ่งจะล้างทำความสะอาดวันนี้เองค่ะ
อาจจะเลี้ยงปลา อ๋อโอเค
โอ้ คือคือต้องพยายามนะครับว่าคืออย่างนี้ผมที่ผมบอกว่าตำแหน่งเรื่องเงินเนี่ยของบ้านเนี่ยนะฮะมันจะมีความสัมพันธ์หลายอย่างนะครับแล้วก็เรื่องการเปิดประตูอะไรต่างๆมันสัมพันธ์กับคนทั้งนั้นแล้วข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับบ้านเราเนี่ยถ้าปล่อยให้ทรุดโทรมนะคุณจะมีปัญหาตามมาหลายๆเรื่อง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อือฮึ
<laughs> ค่ะ
นะครับ
บ้านนี้มันโทรมมานานแล้วก่อนที่หนูจะเข้ามาอยู่ไงอาจารย์
อ๋อ
แล้วมีการซ่อมแซมหรือยังครับ
แต่ ยังเพราะหนูรอเงินก้อนหนึ่งนี่แหละจะมาจะจะยกพื้นให้มันสูงแล้วจะทำใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
อืมอย่างนั้นอย่างนั้น
อืมกำลังรอซับอยู่
อย่างนั้นก็ต้องพรุ่งนี้หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวบอกถ้ามีลูกๆใช้ไลน์เป็นส่งวันเดือนปีเกิดมาแล้วเตรียมไว้พรุ่งนี้ผมตอบให้ว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่ามันจะไปสัมพันธ์กับดวงด้วยแต่ถ้าคุณอยู่บ้านหลังนี้นานๆ
ค่ะ แล้วหนูจะส่งไลน์เบอร์ไหนอะคะ
อะไรนะคะ
จะส่งไลน์ได้เบอร์ไหนคะ
เบอร์อ่า ไอ ดี ไลน์นะคะเตรียมจดเลยนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ส่งมาเป็น เอส เอ็ม เอส ได้ไหมคะเพราะทีมงานขอเบอร์ไปแล้ว
อ่าได้ไหมคะทีมงานว่าไงคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเดี๋ยวหลังไมค์กับทีมงานก็ได้นะคะถ้าอย่างนั้น
ได้ได้
โอเค อ่ะคุยต่อแล้วกันค่ะ
นะคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้พอเราได้ภาพมาเนี่ยคือบ้านถ้ามันคือที่ผมบอกอย่างนี้เดี๋ยวคนดูรายการแล้วไม่เข้าใจนะครับอย่าง
ค่ะค่ะคุณ ค่ะ
ค่ะ
แรกคือบ้านป่วยคนป่วย
อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับว่าบ้านป่วยคนป่วยคือบ้านมันทรุดโทรมเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะมันต้องมีการซ่อมแซม
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะเช่นทาสีใหม่ปรับปรุงใหม่นะ
อ่า
ค่ะ
ครับไอ้พวกนี้มันจะทำให้คึกคักเพิ่มขึ้น
ค่ะ คึกคักใช่ใช่
นะฮะถ้าตอนนี้เราอยู่เนี่ยมันเหมือนกับเรารอคอยจังหวะและโอกาสสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือด้านหน้าพยายามทำให้มันโล่งกระตุ้นน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ทางทิศตะวันตกตอนนี้นะครับเป็นไปได้หาผ้าที่เป็นสีขาวๆมาปู
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะเอ่อคุณอาซาคะ
ค่ะค่ะ
คุณอาซามีปากกาไหมเอ่ยตอนนี้
มีค่ะ
นี่ค่ะจดเอ่อ ไอ ดี ไลน์เลยนะคะขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ Dragon Eye หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ เอ่อ D R A G O N E Y E หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ของเรานะคะ นะคะโอเคนะคะให้ลูกสาวจดไว้เนาะแล้วให้ลูกสาว
ค่ะค่ะโอเค
search ไอ ดี มานะคะ
นะครับ
ดวงตาพยากรณ์ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะต้องจดนี้ด้วย
อ่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะดวงตาพยากรณ์เป็นชื่อรายการค่ะเอ่อ ไอ ดี ไลน์แค่ Dragon Eye หนึ่งเก้าหนึ่ง เท่านั้นค่ะ
จดเฉพาะภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับ
อ๋อดากอนอายนะคะ
อ่าภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ
ภาษาอังกฤษกับตัวเลข Dragon Eye นะครับหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอเคนะคะ
N E
นะครับ
จ้า
Y E โอเคค่ะ
ค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งด้วยนะคะโอเคค่ะอืม
หนึ่งเก้าหนึ่งโอเคค่ะต่อค่ะ
บอกให้ทุกๆคนเลยครับไม่จำเป็นไม่ต้องไม่จำเป็นต้องบอกคุณอาชาคนเดียวนะครับ
อ่า
อ่า
<laughs> จดไว้เลย
นะฮะ
search มาได้เลยนะคะ search ไอ ดี เรามาได้เลย
คือ คือตอนนี้ถ้าบ้านเราทรุดโทรมากๆเนี่ยสังเกตนะครับการเงินการทองของเราเนี่ยจะเข้ามาเหมือนจะจะเข้าจะเข้าจะเข้าแต่มันไม่เข้า
ค่ะ
ใช่ใช่พลาดก้อนใหญ่ทุกทีเลยค่ะอาจารย์
นะฮะรวมทั้งหวยเหยต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีเข้ามา
<laughs>
เอา
อ๋อ
โอกาสและจังหวัด
หวยหนูไม่เล่นหวยไม่เล่น
อ๋อไม่เล่นหวยดีจังเลย
นะ เอ่อตอนนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับของบ้านเราเนี่ยนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ หนึ่งพยายามข้างหน้าทำให้สดใสเพิ่มขึ้นเช่นปลูกต้นไม้บ้างตัดต้นไม้ใบหญ้าบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะไรที่มันทรุดโทรมสีสันยังไม่ทาไม่เป็นไร
ทำให้มันดี
เออแต่อ่างน้ำตำแหน่งเรื่องเงินด้านหน้าที่ผมบอกคุณคุณทำให้สดใสเพิ่มขึ้น นะครับนะให้มันมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นผมคิดว่าหลังจากประมาณเดือนเมษาไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับแล้วถ้าจะโดดเด่นมากขึ้นต้องเดือนเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
สำหรับทิศทางแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะคะ
ได้ก้อนใหญ่มากไหมอาจารย์
เอ่อค่อนข้าง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่อาจารย์
นะ
พรุ่งนี้ให้โทรมาเช็คไหมอาจารย์
ผมว่าพรุ่งนี้คุณส่งวันเดือนปีเกิดนามมาก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวผมดูก็ได้นะครับแล้วผม
อ่ามาในไลน์ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูส่งวันปีเดือนเกิดไปพรุ่งนี้ช่วยดูเกี่ยวกับครอบครัวให้ด้วยนะคะ
จะเช็คอีกที
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าสา
คุณส่งมากี่คน
พิมพ์พิมพ์พิมพ์บอกมาแล้วกันว่าอยากให้
สามี
ได้ครับ
ได้ได้
ดูเรื่องอะไร
เพราะว่าสามีมีภรรยาสองคนค่ะ
โอ้ นะคะไม่ธรรมดานะคะบ้านนี้
เอาไม่ธรรมดา
ถ้าถ้าใจถ้าใจร้อนก็ส่ง
<laughs>
เอส เอ็ม เอส มาก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ได้
เพราะทีมงานเนี่ยไม่ว่าเวลาไหนเขาจะเก็บ record ของของเราทั้งหมด
ไว้ให้
นะครับแล้วเวลานั้นผมก็จะทยอยรีบๆตอบให้วันศุกร์
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ตอบได้เลย
ให้เลย
ค่ะ
นะครับ
เนาะ
นะฮะ
ได้ได้ค่ะอาจารย์
โอเคค่ะนะคะ
โอเคครับ
ไม่มีเบอร์ส่วนตัวให้ใช่ไหมคะ
สว
เอ่อ
<laughs>
ขอเป็นเบอร์ในรายการดีกว่าครับนะครับ
ค่ะ
โอเคได้
แล้วก็เดี๋ยวเวลาผมแก้ให้แล้วผมจะบอกว่าเดี๋ยว แก้ทิศทางที่นอนด้วยแล้วจะได้กระตุ้นตัวเราเองกระตุ้น
ค่ะ
ได้
ครอบครัวแล้วก็มีความเขาเรียกว่าทำให้ครอบครัวเรามีความสุข
ได้ค่ะ ทราบแป๊บนึงนะค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดโทรส่วนตัวเดี๋ยวคุณอาชาต้องเสียตังค์ไงอันนี้โทรฟรี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> โอเคนะคะ
<laughs> โอเค ค่ะค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าอาจารย์นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ
ครับผม